เบิ่งมันหากิน
หาหยัง
กินหญ้า กินกินยุง
อ๋อ อ่ะ วิ่ง วิ่ง
ได้
ถอยหลัง วิ่งถอยหลัง อ่ะ วิ่งมา วิ่งมา วิ่งมานี่ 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 เร็ว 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 เฮ้ย มันแฮง
ไปกันเด้อ นี่เด้อ
มา วิ่งมา เอาวิ่งมา โอ้ แล้ว เวลาอย่าหัวสุบเด้อลูก ติดด่าเด้อเฮา อย่าหัวสุบนะ เขาจะด่าเรานะ ใส่หมวกกันน็อก ดั้งแฮงแมบอยู่กะสิหักพอดีล่ะ โอ้ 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 สร้างแล้ว ถ้าบ่รู้จักเบรกตำเสาไฟฟ้าเลยน่ะ เอาวิ่ง วิ่ง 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 มักหยอก มักหยอก อี เอามาหาแม่เลย มาหาแม่เลย มาหาแม่เลย
เล็บคุณหมด
สายสิ่งเกิบกะเหี่ย โอ้ย โอ้ย เอาใส่เกิบเขาสิด่าเฮา อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเลย แม่ใส่รองเท้าให้ก่อน แม่ใส่รองเท้าให้ก่อน ใส่รองเท้าดีๆ ทางนี้มันหลวมติเดี๋ยวนี้ลูก คือหลุดดีแท้ เอาไป ไป วิ่งไปหาน้อง นู่นน้องอยู่นู่น หาพี่ล็อกเกอร์ พี่ล็อกเกอร์อยู่ไหน มาเร็ว มานี่ มานี่ ไอ้ยิ้มหวานๆ หน่อย ยิ้มหวานๆ หน่อย <laughs> มันหลุดอีหลีเหรอข้างนั้น เออ เอา เอา หลุดซะลูก <laughs> เกือบหลุด เอาถิ่มซะเนาะ มันใส่บ่ได้ดอกเกิบ มันเหี่ย ถิ่มกับป้า เอาถิ่มกับป้า โอ้ ผู้สาวนะพุ่น ผู้สาวมาเป็นสาวให้ เออ ใส่สั่นละ แข็งแรงแล้ว ใครสิได้แข็งแรง สามมันแล้ว สามมันแล้ว เอามาเห็นนอนแบบหนุ่มๆ แหม เป็นแบบ สิเป็นแบบคือยังผ้านุ่มๆ คือยังไงนี่ล่ะคุณครู เออ บ่